อย่าเพิ่ง กลับมานี่ ตาย
ตัวใหญ่มากอะ
เตะหลุดออกกระบะ
ทำไมตัวเล็กมันหดอ่ะ ใครไปทำอะไรมันอ่ะ
ตาย ตัวใหญ่มาทำอะไร มันเดียวแล้ว
ตัวใหญ่แดกตัวเล็ก
มันไม่มีลูกตาด้วย
หด หด
หวนหวนหวน เฮ้ย
เก็บละเก็บละ
โอ้ตาถ่ายไว้
เก็บ
อุ้ยตัวเล็กตาย
ไปสิเนี่ยตามันไม่มีสัตว์ตัวนี้ตาเป็นแบบเนี้ย
ตายเลย
เขาว่าเนี่ยแหละตามัน
ตัวเล็กเห็นไหมมันยังไม่
ตัวใหญ่มาก
ลองแตะดิถ้ามันหุบก็ใช่ตา
ขยับเลย เฮ้ย
เห็นไหม
ตัวเล็กมันกำลังจะเดินมา
เชอะเชอะ
หาไม่ทัน
เชอะเชอะ
ตัวเล็กกำลังเดินไปหาพี่ตาลน่ะ
สวัสดีพี่นาตา ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
เขาตามมันเลยอ่ะ
ลอง
อะนะ
นัน
แตะดิเขาว่ามันหดอะลองแตะ น่ะเห็นไหมหดอย่างรวดเร็วตาชัวร์
ทำไมอ่ะมันค่อยรอยดำๆอยู่นิดนึงอ่ะ
ลอง ไอ้ วีมเสียวเสียวเสียแบจิ้มดิ
เสียวตายเขาว่าเสียวตาย
วาบเนี่ย เฮ้ยทิ้งน้ำเมือก
นี่เมือกอะไรอ่ะ
เมือกมันเมือกให้มันลื่น
ห่างมันละเปล่า
เฮ้ยทำไมมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
เว้ย
ปึ๊บอย่างรวดเร็ว
เอ้ยดูอันนี้ดิ
โคตรน่ารักอะ
ทำไม เฮ้ย หอยตัวใหญ่มันเริ่มเทิ่มเลย
ลองจับดิ
เทโบเทโบวิ่งเร็ววิ่ง
วิ่งให้สุดแล้วเลยทำไมไม่ไป
เฮ้ยอย่าถ่ายทุกคน
วินมันกำลังไปหาวินอะ
มันได้ไหมหาใคร ผิดก็จนได้ โอ้มันเจ๋งมากเลยอ่ะ
อย่า
เฮ้ยไม่กล้าจับเลยเบส
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ยืดมาเร็ว
ใช่
ขี้กากแค่ ตัวใหญ่โอ้โอ้
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ไม่เข้า
ไปแล้ว
ไอตัวเล็กเป็นอะไร ทำไม
ขาฝ่าไว้ตัวยืดอ่ะ
ดูเด้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยา
ดูเด้กำลังดูหอยอยู่ กำลังสนุกมันออกมาแล้ว
เฮ้ยมันจะไปหาพ่อ